ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สุผู้สุคน พวกเจ้าเบิ่ง แม่ข้อย นอนสบายอี ลาวบ่ได้ยินเด้นี่ ลาวบ่ได้ยินข้อยเด้นี่ ข้อยเว้าพื้นลาวกัน นินทาแม่ยายย้อยแล้วว่าระยะเผาขน แต่แม่ยายย้อยไม่ได้ยิน สบายคัก นอนเบิดมื้อ กินข้าวไปบุ้มมื้อนี้ กินข้าวไปเนาะมื้อนี้เนาะ เอา นอนเสืออยู่แท้ มายกน้ำแท้แม่ แม่หยังนอน นอนเฮ็ดหยังอยู่นี่ นอนเฮ็ดหยังอยู่นี่ นอนเฮ็ดหยัง
นอนซื่อๆ นี่แหล้ว อยากนอน
คือบ่ลุกนั่งลุกย่าง ฮะ
ย่างไปไส
เอา ย่างไปเล่นเฮือนนำลูกชายแหน่ก็ได้ตั๊ว เป็นหยังคือมักแต่นอนแท้ นอนก็บ่มีเหื่อมีแฮง โอ้ มายกน้ำ
ยกบ่ไหว
เอา
กินไว้อยู่หั่นยกบ่ไหว
โอ้ แม่ใหญ่อันนี้แม่ มาเอาเปรียบลูกเอาเปรียบเต้าแท้ ไปยกน้ำมาแล้ว
ยกบ่ไหวเนาะ
ยกให้ไหวตั๊วยกบ่ไหวก็บ่ได้แล้ว บ่ได้กินแล้ว เอาทางก่อน แก่เมือเฮือนเด้นี่ เอาบ่
บ่
บ่อีก บ่อยากยกแต่ก็บ่อยากเอา บ่อยากยกก็ได้แต่อยากได้ โอ้ กะโพดโพดว่าเจ้า นอน นอนสบายใจเฉิบอยู่แม่ข้อย ไปยกน้ำ โอ้
ยกบ่ไหว
ไป
บ่ไหว
เออ บ่ไหวอีกแล้ว บ่ไหวตลอด อ่ะ ถ่าย ลุกขึ้นนั่ง ลุกขึ้นนั่ง
ถ่ายคลิป
เอา ลูกยกน้ำนี่ เอานี่ เอา ถ่ายคลิปให้ตั๊ว ลูกเฮ็ดเวียกแหม เอา ถ่ายคลิปให้ อย่าเอามือมาบังไว้ล่ะ <laughs> เออ ถือไว้จังซี่นะ
เออ
เออ หันไปหาลูกให้ต้องเห็น เห็นโต เห็นหัวเด้ ยกขึ้นจังซี่ตั๊ว เออ ตั้งจังซี่แหม เออ เออ ลูกสิยกน้ำไหม เอากล้องหันนำลูกเด้อ
เออ
เอาจักแพ็คน้ำ
แพ็คแล้ว
เอาแพ็คเดียวก็พอเนาะ กินหลายๆ
แพ็คเดียวมื้อเดียวเท่านั้นแล้ว
ฮะ
แพ็คเดียวกับมื้อเดียวเท่านั้นแล้ว สนุก
เอาคือบ่หันนำ มาหันไปใส่กล้องหั่นน่ะ โอ้ย เบิ่งกล้องดีๆ มานะ โอ้ย ตากล้องแนวใดเดี๋ยวนี้นะ เอายกดีๆ กล้องหั่นนะ อุ้ย มันบ่เห็นได้หั่น เบิ่งหน้ากล้องด้วย เห็นบ่
เห็นอยู่ครับ
เห็นแต่รถนั่นแหละ เอาลงดินอยู่หั่นน่ะ
เห็นฮอดตีนฮอดขามันนู่นล่ะ
เห็นฮอดตีนฮอดขา
เออ
เขาเจ้าให้ถ่ายเบิ่งหน้า เขาเจ้าบ่ได้ให้ถ่ายเบิ่งตีนเบิ่งขา โอ้ย เบิ่งดูสร้างกล้องข่อย เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย ให้ถ่ายหน้าเบิ่งตีนเบิ่งขาข่อยเฉย โทษแม่ยายย้อยเด้อหมู่เจ้า อ้าว แล้วคือบ่ใส่เสื้อ
ใส่อยู่
ใส่เสื้อแขนสั้นแหม
มันหนาว
เอา ใส่เสื้อแขนสั้นนะมันหนาว โอ้ย แม่แย่นี่ ไปถอดถิ่มไว้ไสล่ะเสื้อบัดนี้
ก็นี่ล่ะ บ่ทันถอดจักผืน
บ่ดอก มันมีแต่เสื้อแขนยาว เสื้อแขนสั้นไปไส
เสื้อแขนสั้นบ่มี
บ่มีเลย เต็มอากลากอยู่นี่ โอ้ แม่แย่นี่ เป็นจั่งใด ตาลายบ่พวกเจ้า แม่ย้อยได้ถือกล้องให้เด้อคลิปนี้เด้อ คลิปนี้ถ่ายโดยคุณยายย้อยนะครับผม ถ่ายโดยคุณยายย้อย ก็ไปซื้อน้ำนะครับ ซื้อน้ำซื้ออะไรมาให้แม่ แล้วก็ไปดูห้องดูอะไร เดี๋ยวจะกลับไปซักผ้าให้แม่อยู่ เดี๋ยวข่อยสิกลับไปซักผ้าให้แม่อีกอยู่ ซักเสื้อผ้า ซักผ้า ซักแพรให้เรานะครับผมเนาะ ก็ แต่ตอนนี้ก็มาเข้าห้องน้ำ เขี้ยวแล้ว เดี๋ยวก็จะไปอยู่ที่บ้าน ไปดูแลทำความสะอาดที่บ้านก่อนนะครับผมเนาะ ดูแลทำความสะอาดที่บ้านให้ผู้เฒ่าเพิ่นกันนะครับ หลังจากที่เราดูบ้าน เราดูทำนั่นทำนี่อยู่ที่บ้านนะ เดี๋ยววันนี้จะไปทำอะไรให้แม่ใหญ่ย้อยก่อนนะครับ ผมจะเอาแม่ใหญ่ย้อย จับแม่ใหญ่ย้อยจุ่มน้ำ จับแม่ใหญ่ย้อยจุ่มน้ำกันนะครับผม ก็นั่นแหละครับผม ก็เฮ็ดไปมื้อนี้ก็ เมื่อวานนี้เร่งทำงานหลังคานี่จนเพลีย ก็วันนี้ก็เลยจะแบบทำงานเบาๆ ไปก่อนนะครับผม จะไปอยู่กับแม่ใหญ่ย้อย วันนี้จะไปอยู่กับแม่ใหญ่ย้อย เฮ็ดนั่นทำนั่นทำนี่ให้แม่ ซักผ้า จะเอาผ้าห่มไปเปลี่ยนให้แม่อยู่นะครับ เอาผ้าห่ม แล้วก็เอา หลายอย่าง เอาผ้าห่มไปเปลี่ยนให้แม่ยายย้อย เอาผ้าห่มไปเปลี่ยน เอาอีหยังไปเปลี่ยนให้เพิ่นนะครับ ผมก็เอาผ้าห่มเอาอะไรไปเปลี่ยนให้แม่ ที่นอนหมอนมุ้งนะครับ เพราะว่าไอ้ของเก่านั่นเดี๋ยวข่อยสิซักก่อน ของเก่านั้นเดี๋ยวซักก่อนนะครับผม ของเก่าเดี๋ยวซักก่อน ซักที่นอน ซักหมอน ซัก แต่อันดับแรกน่าจะซักเสื้อผ้าก่อน <coughs> ซักเสื้อผ้าให้เพิ่นก่อน ที่นอนเอาตาก ผ้าห่มที่นอนเอาตากไว้ก่อนนะครับ เอาตากแดดก่อนนะครับผม กะเฮ็ดไปนะครับผม ต่างเอาบุญกับเรา แต่อันคลิปนี้นะ แม่ย้อยลาวเป็นคนถ่ายให้เด้อ คลิปนี้แม่ย้อยเป็นคนถ่ายให้นะ พวกเจ้านะ โอ้ ขึ้นเบิ่งหันไปทางพุ่นน่ะ หน้าดำปึ๊ดเลย เออ หันทางพี้ไคแน่นะครับผม ต้นคลิปเมื่อกี้แม่ย้อยถ่ายให้ข่อยเด้อ ว่าตอนข่อยยกน้ำ คลิปนี้ถ่ายโดยยายย้อย โอเคนะครับผมนะ เดี๋ยวข่อยสิไปทำความสะอาดเฮ็ดอันนั้นให้นี่ให้เพิ่นกัน ไปอยู่กับแม่ยายย้อยกันมื้อนี้ เดี๋ยวจะไปหาฟืนด้วย เดี๋ยวมาทำอะไรกิน หาฟืนหาถ่าน หาฟืนหาถ่านมาเฮ็ดหยังกินนะ ไปเรื่อยแหละครับผมเนาะ ตามภาษา family บ้านนา ไป อาจจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินก็ได้มื้อนี้ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้ family บ้านนานำเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไปไสหรอกครับผมเนาะ อยู่แต่บ้าน เฮ็ดงาน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับผม หน้าร้อนเราก็คือเราก็ทำไว้เผื่อแบบหน้าฝนปีหน้า หน้าฝนปีนี้แหละ <coughs> เผื่อหน้าฝนปีนี้แบบ เออ เราก็ทำอะไรให้มันอยู่ในร่มในเงา เฮ็ดให้มันมีฮ่มมีเงาไปซะละ โอเคครับผม ส่ำนี้ละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ